ค่ะสวัสดี
สวัสดีเนาะช่อง YouTube มื้อนี้มาติดตามในตัวเลขของอาจารย์เนาะ ฝนฟ้าก็สิตกเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
แม่นครับ
มาฮอดก็มืดครึ้มมาโลด ฟ้าก็คือสิ ท้องฟ้าท้องอะไรก็สิคือสิตกกันเนาะ ก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายก็มีในเรื่องของตัวเลขงวดบางนึงก็อาจารย์ก็ฟัน8ลาง8ลางแล้วก็เด่นบน5กับ3สรุปโค้งสุดท้ายแต่ โค้งสุดท้ายบางนึงก็คือ
บ่ได้มาทาย
ทางอำพลเพิ่นบ่ได้มาตาม
บ่ได้มาตามครับ
ได้ไปแต่67เม็ดเดียว งวดบางนึง
ครับ
<laughs> ก็เลยบ่เป็นหยัง
ครับ
ก็มื้อนี้ก็สิมาเว้าในเรื่องของแนวทางในตัวเลขเนาะ งวดนี้แนวทางในตัวเลขก็อาจารย์ก็บ่ได้มีหยังหลาย ก็มีนิมิตมาบอกว่างวดนี้จะมีเลข ที่จะมาในงวดนี้ก็คือเลข6เลข6ถามว่าได้มาแต่ไสเนาะอาจารย์เลข6ได้มาแต่ไส อาจารย์ก็คือ มีความนิมิตว่าได้ไปงานศพ นี่คือความฝันสดๆร้อนๆต่องวดได้ไปงานศพ งานศพของใครไม่รู้แต่รู้แต่ว่าอาจารย์นี่ก็คือไปเขาให้เขาเชิญไปเนาะทีนี้เขาจะเอาศพเผา เนี่ยเขาก็เปิดเลขฝาโลง เลขอีหยังซุ่มนั่นก็ว่าเลขอีหยังเลขอีหยังแล้วพากันแล่นไปเบิ่ง ก็เป็นเลข6แล้วก็เลข2ตัวนั่นก็สิมี ในเรื่องของ63เขียนไว้ในฝาโลง อาจารย์ก็เลยบอกว่าหรือว่างวดนี้อาจสิมี6 6มากก็ได้ ก็คือเป็นแนวทางในอีกแบบนึง ก็คือ งวดนี้อาจารย์ก็ยังบ่ทันได้ปล่อยหยังหลายคืองวดบางนึงเนาะเพราะว่ามันยังบ่ทันได้สรุปตัวเลขเพราะเลขก็เพิ่งออกไปเนาะ แต่ว่างวดนี้อาจารย์ก็ให้แนวทางไปก่อนเม็ดเดียวคือเลข6ก็คือเลข6แล้วก็2ตัวก็คือ63ตัวเดียว ในงวดนี้ที่อาจารย์ให้คิดว่าเลข6จะมางวดนี้ เพราะว่าในนิมิตน่ะคือเขาเปิดฝาโลงขึ้นมาปุ๊บก็เห็นเป็นเลข6เลย
อืม
เลข6ตัวเดียวแล้วก็มีขีดแล้วก็63
อ๋อ6ขีดแล้วก็ 63
แล้วก็ 63ก็ผู้ใดก็คือยังติดตามอาจารย์ก็
ขีดแล้ว
แม่นก็เพื่อเป็นแนวทางให้สำหรับลูกศิษย์เนาะในวันนี้เนาะ ก็ในเรื่องของตัวเลข มันก็มีเขาแน่รุดแน่พลาดแน่เป็นวัฏจักรวนไปเวียนมาอยู่นี่แหละแต่ว่าเขาก็คือสิหลาย ยาวมาอยู่จังหน่อย ยอมรับว่าบ่ยาวมาบ่เข้าอาจารย์สิว่าเลขบ่เข้าคือบ่เข้า หลุดมาหลายงวดก็คือหลุดมาหลายงวดบอกตรงๆเลย ก็คือ เลขเนี้ยไม่เข้ามาหลายงวดก็คือบ่เข้ามากก็หลายงวดเนาะก็ต้องบอกลูกศิษย์ให้เข้าใจบางคนว่าไม่เคยเข้าแล้วอาจารย์ก็มันก็เป็นธรรมดาก็ยอมรับว่ามันบ่เข้านั่นล่ะเลข บ่เข้าคือบ่เข้านั่นล่ะเลข เพราะว่าหยังเพราะว่ามันก็แต่ก่อนอาจารย์เคยให้เข้ามาหลายงวดเนาะ รัฐบาลไทยงวดนี้ ลองเบิ่ง อาจารย์ให้เด่นเลข6ยึด6ไว้ดีๆงวดนี้สำหรับใครที่ชอบเลข6พยายามยึด6ไว้62 63 64 65กับฝากเป็นแนวทาง ก็เดี๋ยวอาจารย์จะเขียนแนวทางให้ไปก่อนมาเนี่ยคือตัวเดียวคือ63เนาะ
ครับ
สำหรับใครที่ชอบเลข63ก็ให้ไปนอนพิจารณาแล้วก็ไปนอนเอาตัวเลขของอาจารย์นี่ไปนอนก่อน ไปนอนเบิงเสียงเบิงเนาะสำหรับใครที่ คือ ยัง ชอบในแนวทางของอาจารย์ บ่พอเลย
บ่เป็นหยังครับ
เม็ดเดียวเนาะ
ครับ
63
อ๋อเอาไปนอนฝันเบิ่ง
เม็ดเดียว
เอาไปนอนฝันเบิ่งก่อน
ก่อน
เอาไปนอนพิจารณาเบิ่งก่อน อันนี้เลขอาจารย์นิมิตว่าเขามาเปิดฝาโลงเห็นเป็นเลข6แล้วก็63 63ตัวเดียว อันนี้ก็ฝากไปพิจารณาก่อนเลข6336เนาะ
ครับ
สำหรับลูกศิษย์ลูกหาท่านใดที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อน6336เนาะ
ครับ
ในงวดนี้ก็ไปซื้อไว้ก่อน6336อาจารย์ก็บอกเป็นเพียงแนวทางคร่าวๆในงวดนี้ก่อนว่าเด่น6เนาะ
ครับ
เด่น6ไว้ก่อนยืด6ไว้ก่อนยังไงก็เดิน6ไว้ก่อนงวดนี้ใครสำหรับชอบในเรื่องของการ เสี่ยงโชคก็ให้ยืด6ไว้ก่อน6336เม็ดเดียวในงวดนี้แล้วก็ถ้ามีโอกาส ใกล้ๆมืออัมพล Channel กับประทีปนี่เนาะ
ค่ะ
ก็สีมาตามในเรื่องตัวเลขโค้งสุดท้าย ให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนของอาจารย์เนาะ ให้สมาชิกเป็นโค้งสุดท้ายของวันนี้เนาะแต่ตอนนี้อาจารย์ให้63ไปก่อนเป็นแนวทางให้ไปนอนเสียงเบิ่งก่อน ผู้ใดมาก็เขียนไว้ตัวน้อยๆยัดไว้ในหัวหมอนนอน บางหนึ่งอันเลขควายบอก
<laughs>
<laughs> ควายบอกกับประมาณเนาะ อันนี้ <laughs> แต่อันนี้บ่แม่นควายบอก
ครับ
<laughs> อันนี้นิมิตซื่อๆเป็นเพียงความฝันเว้าสู่กันฟัง ฝันหลังจากเลขออกเนาะประทีปเนาะ
ค่ะ
ฝันหลังจากเลขออกอาจารย์ก็เลยอ่ะก็เลยเขียนให้ไปก่อน6336เป็นแนวทางเพื่อว่ามันมาเนาะ
ค่ะ
ใส่ลูกศิษย์เพิ่นพิจารณาบางเทื่อเพิ่นมักนำเพิ่นชอบนำเพิ่นก็ตามเนาะ แล้วแต่ในงวดนี้ก็ให้พิจารณาเอา
เลข6อาจจะเป็นเลข9ก็ได้นะครับอาจจะ
แม่น
แม่น
เป็น63หรือ 93
หัว
แม่นอาจสิ
หัวอาจจะพลิกไปก็ได้
แม่นพ
อาจจะตีลังกาเอา
กาไปก็ได้
ลิกไปก็ได้อาจจะตีลังกาก็ได้ ก็ให้ลูกศิษย์ลูกหา ก็พิจารณาเบิ่ง แต่ว่าเก้าก็ขยันโพด ปีนี้
แม่นครับ
ปีมังกรเก้าขยันอีหลีเก้ามาเก้าตลอดเนาะ
ค่ะ
อาจารย์ก็เขียนให้บางเทื่อก็6เป็น9 9เป็น6เนาะ
ค่ะ
63 36 93 39อันนี้ก็ให้ไป
อาจารย์เขียนหางแปลกเนาะอาจจะเป็น693ก็ได้ในตัวเดียวกันนะ
ค่ะ อืม
แมน963ก็ได้ 936 ก็ได้
แม่นครับโอ
แม่น
้
แมนอาจสิ963 936ก็ได้
แม่นครับ
บอกว่าได้เนาะแบบนี้ก็แล้วแต่คนเบิ่งเอา
ครับ
เนาะพิจารณาเอาเลือกเอา ในงวดนี้อาจารย์ก็ให้เป็นเพียงแนวทางสำหรับลูกศิษย์ลูกหามื้อนี้ ฝนฟ้าก็ กำลังมา
ครับ
ลมก็กำลัง
ให้อาจารย์ฝาก คติเตือนใจสักเรื่องหนึ่งหน่อยครับถึงผู้ที่หลงผิดหรือผู้ที่กำลังทำสิ่งบ่ดี
ก็มีสิ่งบ่ดีหลายอาจารย์ก็สิมีสติเตือนใจสำหรับลูกศิษย์ลูกหาในงวด ในงวดนี้ก็สิมีบอกว่าหลายตามที่เคยเห็นมาเนาะ ก็ซุมื้อนี้โลกมันเปลี่ยนแปลง กิเลสตัณหาหลายให้ยาเสพติดอีก ยาเสพติดก็หลายเต็มบ้านเต็มเมือง แล้วซุมื้อคนเฮามันอยู่มันบ่มีหลักธรรมในการใช้ชีวิต หลงผิดหลายคนบางคนก็ลักเล็กขโมยน้อยอยากได้ของคนอื่น มาเป็นของตัวเอง สดๆร้อนๆนี่ก็ลักทรัพย์เห็นกันอยู่อีหยังก็ลักก็ไปขาย คือ คนเฮาเด้ออาจารย์สิบอกว่า ถ้ามันบ่มีศีลธรรมนี่อย่าว่าแต่ผู้ใดก็ช่าง จบด็อกเตอร์สิเป็นจบป.โทนะ มันก็มีสิทธิ์เฮ็ดชั่วได้คือกันถ้ามันบ่มีศีลธรรม ซุมื้อเห็นบ่ข่าวออกมา ครูข่มขืนเด็กน้อย หลายอย่าง อาจารย์ก็เลยฝากมาเตือนสติธรรมว่าอีแร้งน่ะมันบินสูง ก็จริงอยู่แต่มันก็โฉบลงมาบินของเน่าได้คือกัน นะ
สาธุสาธุ
คนเฮานี่ก็คือกัน คนเฮาถ้ามันบ่มี มันบ่มีสมาธิมันบ่มีสติเนี่ยมันก็อยู่ยากคนเฮาถ้าขาดสติปึ๊บความชั่วเนี่ยมันสิเกิดขึ้นได้
เขามาขอบงำนั่นเนาะ
คำมาครอบงำเฮ็ดให้เฮาหลงผิด เกิดอารมณ์ ชั่ววูบ คนเฮาน่ะมันคิดบ่ได้ดอกเวลาเกิดโทสะโมหะขึ้นมา เกิดความโมโหขึ้นมามันเฮ็ดได้ทุกอย่าง ก็คืออาจารย์เว้านั่นล่ะอีแร้งเห็นว่ามันบินสูง
อืม
มันก็โสบลงมากินของเน่า
อืม
ได้คือกันก็คือจังบอกพวกจบสูง ด็อกเตอร์ก็เฮ็ดชั่วก็มี
เยอะแยะครับ
เยอะแยะนะอาจารย์ก็เลยว่า ต้องมีสติในการใช้ชีวิตเน้นไปที่สติเลยซุมื้อนี้ต้องเน้นไปที่สติ
คิดก่อนทำนะครับ
ต้องคิดก่อนทำ
บ่แม่นว่าทำแล้วค่อยมาคิดมันก็สาย
คนก่อนสิไปบางคนนี่คิดหลาย บ่มีคิดว่าเจ้าของบ่มีหนทางแล้วบ่มีหนทางไปหนทางไปมี บางคนคิดสั้น อาจารย์สิบอกว่าแต่ละพื้นที่แต่ละหม่องมีวัดอยู่ ถ้าเฮาคิดสั้นเฮาบ่ต้องไปปรึกษากันเลยเฮาหาความสงบ เข้าไปวัดนั่งสมาธิ ตึกตอง ทุกอย่างต้องใช้ตึกตองนะ พิจารณาให้ดีบ่ว่าหยังก็แล้วแต่ต้องใช้สติในการตึกตองพิจารณาดี มันเหมือนกับว่า ถ้าเฮาบ่ใช้สติเลยนี่เฮาขาดสตินี่หลงทางแท้แน่นอนพาไปในเรื่องเฮ็ดในเรื่องบ่ดี ความชั่วแล้วก็เดือดร้อนผู้อื่น เห็นบ่ฆ่ากันตายนะก็บ่มีสติ ฆ่ากันตายนั่นขาดสติ มันเหมือนกับว่าซุมื้อนี่คนเฮามันบ่ได้ฟังธรรม ศีลธรรมบ่มี มันก็เลยบ่ได้เกรงกลัวต่อบาป แล้วก็ไม่มีสติ มันกล้าได้กล้าเสียกล้าทำ อาจารย์ก็เลยฝากว่าลูกศิษย์คนใดที่ยังท้อหรือว่าที่ยังบ่มีหนทางไป ทุกคนสิมีจังหวะของชีวิตอยู่ภายในตัวเอง สักวันจะเป็นวันของเราเด้อจังหวะชีวิตนี่มันสิเข้ามาบุญกุศลที่เฮาเคยเฮ็ดนั่นล่ะจังหวะชีวิต บุญกุศลที่เราเคยสร้างมาตั้งแต่อดีตชาติ หรือว่าในชาตินี้นั่นแหละเขาเรียกว่าจังหวะชีวิต เมื่อถึงคราวนั้น ฟ้าดินเปิดอะไรก็ต้านเราไว้ไม่อยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาชีวิตก็จะดีขึ้น เมื่อยังไม่ถึงเวลาเฮาต้องอดทนแล้วก็ใส่สติในการแก้ไขปัญหาต่อไป เหมือนกับว่าเฮาต้องใส่ดำเนินชีวิตโดยการใส่หลักธรรมแล้วก็สติดำเนินไป ใครที่กำลังหลงผิดหรือสิฆ่าตัวตาย หรือว่าสิอิหยังก็แล้วแต่ก็ให้พิจารณาว่าชาติหนึ่งที่เราเกิดมาเนี่ยมันไม่ได้เกิดมาได้ง่าย ๆ นะ คนถ้าวันใดวันหนึ่งที่เราตัดปัญหาคือเราไม่อยากมีชีวิตอยู่ในโลกนี้แล้วให้เฮาไปสังเกตเบิ่งนะลูก คนที่กำลังนอนอยู่ในโรงพยาบาล ที่เขากำลังป่วยด้วยโรคร้าย แล้วเขาก็อยากหาย อยากมีชีวิตกลับมาปกติเหมือนเรา แต่เขาไม่มีโอกาสได้กลับมา บางคนก็เสียชีวิตไปเลย ถ้าเรากำลังคิดสั้นอยู่ ให้เราเอาตัวเองไปพิจารณากับคนที่กำลังนอนป่วยอยู่ในโรงพยาบาล คนที่ประสบอุบัติเหตุนอนติดเตียง ที่เขาอยากจะมีชีวิตมาเดินได้ แต่เขาไม่มีโอกาสที่จะมาเดินได้ แล้วก็เฮาก็เอาพิจารณาตัวนี้อ๋อหลักธรรมง่ายๆคำสอนง่ายๆที่อาจารย์บอก ก็เลยใช้สติในการตัดสิน หรือใครที่กำลังวุ่นวายสับสน หรือเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินก็ให้คิดพิจารณาเบิ่งว่าคนที่เขาบ่มีบ้านบ่มีซองก็มีหลายเฮายังมีโอกาสมีบ้านมีข้าวมีอะไรกิน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือใส่สติในการดำเนินชีวิต อย่าขาดสติเด็ดขาด เมื่อเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ให้คิดซะว่าปัญหาเหล่านั้นมันอยู่กับเราไปไม่ได้นานหรอก ทุกข์สุขอยู่แป๊บเดียวก็ไปเฮาสิสุขสุขอยู่กับสุขบ่ได้นาน ทุกข์อยู่ก็ทุกข์ไม่ได้นานทุกอย่างมีการผันเปลี่ยนเวียนหมุนไปเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตเกิดมาแล้วมีไหมบ่มีผู้ใดบ่ทุกข์ดอก คนรวยก็ทุกข์คือกันคนจนก็ทุกข์คือกันทุกข์ไปคนละแบบ ฝากสำหรับลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ทุกคนที่กำลังท้อหรือว่ากำลังเหนื่อย กำลังไม่มีกำลังใจ กำลังสิคิดสั้นหรือว่าอีหยังก็แล้วแต่ ปัญหาชีวิตแต่ละคน ให้เฮามองตรงข้ามไปเลย คือที่อาจารย์บอกนะ บางคนสิฆ่าตัวตายโทรมาหาอาจารย์อาจารย์หนูอยากฆ่าตัวตายไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว อาจารย์ก็เลยบอกว่า เราตั้งสติดีๆแล้วนึกถึงคนที่อยู่ข้างๆรอบกายของเรา แล้วก็ให้เรานั้นมองไปที่คนที่เขาไม่มีโอกาสได้กลับมาเดิน แล้วก็ได้กลับมา มีชีวิตเหมือนกับเราเรายังมีโอกาสได้เดินได้หายใจสะดวกมีโอกาสได้ทำงานมีโอกาสได้ไปนู่นไปนี่มีโอกาสสร้างชีวิตใหม่มากกว่าเขา อาจารย์ก็ฝากเป็นคติธรรมใจสุดท้ายคือ1ใช้ชีวิตให้มีความสุขไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่อาจารย์ก็ขอให้ลูกศิษย์ของอาจารย์ จะอยู่ในประเทศไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ดีจะอยู่ที่ไหนก็ดีถ้าได้ยินแล้วก็ขอให้ทุกคนนั้นจงใช้สติในการใช้ชีวิตอยู่แบบ พอเพียงแล้วก็ให้มีศีลสมาธิปัญญาเข้าไว้ยึดไว้ทุกคนจะไปรอดเพราะว่า ซุมื้อนี้ทุกวันนี้มันเป็นยุคที่เปลี่ยนไปแล้ว ก็ให้ใช้ศีลสมาธิปัญญาในการใช้ชีวิตก็ขอให้มีความสุขร่ำรวยแล้วก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาคิดอะไรก็ได้สิ่งนั้น ด้วยเถิดสาธุ
ค่ะ ค่ะป้าทิพ Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อค่ะโชคดีค่ะร่ำร่ำรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ